Deposit Photos Music.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ ชูมณี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้จะเป็นตัวแทนมาสัมภาษณ์ การสำรวจ พืชพันธุ์ทางทะเลและป่าชายเลนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ทำในสิ่งเดิมๆโดยไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ ความรักทำร้ายให้ฉันเจ็บช้ำเสมอ
มาที่ไหนกันลูกปากนัง
ค่ะ นี่มาจากฝั่งนั่งค่ะ เนี่ยก็คือนี่จะทำอะไรก็คือนี่ถ้าว่าอ่าโดยบริเวณแถบเนี้ยค่ะ โดยประมาณอ่ะ มันจะเจอปัญหาอะไรมากที่สุดที่ผ่านมาก็พวกแบบธรรมชาติเกี่ยวกับธรรมชาติอะ
เดี๋ยวธรรมชาติก็ทำริมเล่นู่นนะ
ค่ะ
อันแล้วธรรมชาติก็อะไรเกี่ยวกับน้ำริมเล่ที่ว่าแกล่งตีเกื้อนที่เขาทำมาเลยลูก
อ๋อ มันจะสัตว์ขึ้นมาใช่ไหม
อ่าสัตว์ก้าวมา
ซึ่งมันทำให้บ้านคนอะไรแบบนี้
มัน น้ำอ่ามันมันน้ำก้าวมาในนี่
ซึ่งบ้านคนอะไรแบบนี้ก็คือพังเสียหายหมดเลย
จม ไม่ไม่พังอะแต่ว่ามันจม
จมเลย
อ่า
ค่ะ แล้วก็มันจะมีผลกระทบกับอ่าพืชพันธุ์ทางทะเลอะไรมั่งไหม แบบพวกต้นไม้อะไรแบบเนี้ย
ทีนี้มันมันเป็นป่าแม่นี่ลูกมันไม่มีพืชพันธุ์ที่ว่า
เออ ถ้าต้นแม่มันเป็นน้ำเค็ม
มันเป็นน้ำเค็มมัน ไม่มีมีจริงที่ว่าเป็น มันเป็นป่าแม่ป่าตุ้มป่าอะไรแม่มันมันมันป่าป่าใจเล่นนะ
แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อ่า
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวมันมีหน่วยงานอะไรเข้ามา ช่วยเหลือหรือว่าอะไรไหม
หน่วยงาน หน่วยงานไม่มีอ่ะ
ก็มีอะไรกับนั้นผมคนนี้ก็มา
ก็จะมีพวกอาสาสมัครกำนัน
นั่นนั่น
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
อ่าจ้ะ
คือหนูอยากรู้ว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรมั่งที่ว่ามีบ่อยมากที่สุดเลย
กาปัญหาทำกิน เรื่องไอ้ การทำมาหากินของ คนปากพนังอะค่ะในอ่าวมัน มันเดือดร้อนตอนนี้อะเพราะว่า น้ำมันตื้นมั่งเลยมั่งใช่ไหมที่ทำกินมันไม่มีพอช่วงเขาเปิดเคลื่อนมาน้ำจืดมันลงมามันกระทบต่อการทำมาหากินของเราอะ ทำไมกุ้งห้อยปูปลามันถอยลงอยู่น้ำลึกเม็ด มันไม่สามารถวางไข่ได้
มันมีผล
อะไรถึงพอเปิดเคลื่อนมามากถ่วงน้ำมรสุมน้ำมันมันจะเออเข้าในหมู่บ้านมันท่วมในหมู่บ้านไงซึ่งชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
มีปัญหาที่ว่าน้ำจมบ้านอะไรแบบนี้
ใช่ น้ำมันจะท่วมบ้านท่วมท่วมถนนเวลายกไปไหนก็คือมันก็ลำบาก ช่วงที่ว่านั่นนั่น
ค่ะซึ่งไอ้เหมือนกับปัญหาพวกเนี้ยมีผลกระทบต่อพืชพันธุ์ทางทะเลอะไรแบบนี้ไหม
ก็มันก็กระทบหลายอย่างนะเพราะว่าช่วงพอเขาเปิดเคลื่อนคนตกหมากนะทำให้น้ำมันจืดไงซึ่งน้ำไม่จืดสักน้ำมันก็ไม่สามารถอยู่ได้ มันเพราะว่านี่มันเป็นน้ำเค็มมันมันปลาอาหารทะเลมันจะอยู่ที่น้ำก้อยอ่ะ มันอยู่สองน้ำอ่ะแต่พอว่าน้ำมันจืดมากซึ่งมันก็ถอยลงลึกเม็ดมันก็ไม่สามารถเข้ามา อ่าในอยู่ในอ่าวปากนังได้ซึ่งเราก็หาออกไปหากินไม่ได้
ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่มันแตกต่างกันเพื่อ
แตกต่างกันเยอะ เมื่อก่อนเล็กไม่มีเครื่องนั่นคือปลาเลยกุ้งห้อยปูปลามันมีทุกชนิดนะ
ก็คือมันอุดมสมบูรณ์
ใช่ แต่ว่าพอว่าตั้งแต่มีเครื่องเนี้ยพอว่าเขาเปิดเครื่องกระทบลงมานี่ตอนนี้ปากนั่งปิดประตูแต่ว่าทางบ้านจากปานู้นก็ทำชลประทานลงมาแล้วเห็นไหมเออ
ใช่ใช่ก็ทำชลประทานใหญ่โตเลย
เออซึ่งพอชลประทานเปิดลงมาทีนี้เราก็เดือดร้อนเต็ม เต็มมันเลย พอพอน้ำมันจึงน้ำปานู้นก็ลงมาถึง
ก็คือปานุมาเรื่องนี้เลย
ใช่ ถึงถามว่าน้ำที่เขาเปิดลงมามันมาจากไอเนี้ยจาก ผลกระทบของพวกชาวสวนน่ะที่เขาเลี้ยงปาล์มเขาปลูกปาล์มปลูกส้มโอปลูกกันเขาใช้ยาเพนใช่ไหม
อืม
ถึงพอว่าเขาเปิดเครื่องลงมาถึงทำให้ยานั้นเลยมันลงมากุ้งห้อยปูปลามันก็เป็นแพร่มั่งเลยมั่งถึงเราก็เดือดร้อนน่ะ
อืม ซึ่งมันมีหน่วยงานอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันมีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องช่วยเหลือมันไม่มีที่นะ
มาช่วยเหลือ แต่
ประมงเขาเข้ามาแรกเขาว่า มันก็ไม่ ไม่ถึงกับหวาน
แต่ที่เคยเจอปัญหามันจะมีพวกอาสาสมัครพวกเอ่อกำนันอะไรแบบนี้มาเข้าเข้ามามั่วเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหม
เขาเขาเขาก็เข้ามาดูแลแต่ก็ไม่
อืม
ในในหมู่บ้านนั้น เลยไม่ไม่ตัวถึงกัน คือเหมือนกับว่าช่วงนั้นนั้นจริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่ก็มาเลยมาแลแต่บางส่วนคือมา มาถ่ายรูปเลยไปแบบนั้นเลยแต่ถามว่าไม่ นี่ชาวประมงกี่ปีแล้วไม่เคยได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยนะน้ำท่วมอะไรมันเหมือนชาวนาเขายังมีเงินช่วยเหลือ
มันก็ยัง
แต่ชาวประมงไม่ได้อะไรช่วยเหลือเดียวอ่ะ
อืม โอเค
ถามว่าออกเลก็ไม่ได้อะถึงนะกุ้งห้อยปูปลาก็ไม่มีอาณาก็มรสุมมาอ่ะ ไม่มีใครมาเลี้ยวแลเลยนี่ ชาวประมงกัน
อืม
ตายอย่างเดียวพวกสวนยังได้รับพื้นที่ หลายหลายเท่าไรเท่าไรใช่ไหมก็ว่าไปอีกเรื่องนึงแต่นี่คนเล่ไม้เพราะว่าช่วงไม่ได้ออกเล่ก็ไม่รู้กินอะไรซ้ำที่เดือนนั้น